สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีบทความดีๆมาฝากเช่นเคยนะคะ เพื่อให้สร้างกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป ในยามเศรษฐกิจย่ำแย่ ความฝันจะไม่มีวันเป็นจริง ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาทำให้มันเกิดขึ้น การเติบโตไม่ใช่การหลีกหนีจากความเจ็บปวด แต่คือการเรียนรู้จากมัน ชีวิตไม่ได้สอนให้เราแข็งแกร่งตั้งแต่ต้น แต่มันสอนให้เราไม่ยอมแพ้ อย่าปล่อยให้ความกลัวในอนาคตขโมยความสุขของปัจจุบัน หัวใจที่เข้มแข็งไม่ได้เกิดจากชัยชนะ แต่เกิดจากการไม่ยอมแพ้ จงภูมิใจในตัวเอง แม้วันนี้จะยังไม่ถึงเป้าหมาย คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจ แค่ไม่ลืมความสุขของตัวเองก็พอ สิ่งที่เล็กที่สุดที่คุณทำวันนี้อาจกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า จงรักตัวเองให้มากพอที่จะเดินออกจากสิ่งที่ทำให้คุณเศร้า คุณมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิต เพียงแค่เชื่อในตัวเองอีกครั้ง ชีวิตคือการเรียนรู้ ไม่มีคำว่าช้า ถ้าคุณยังไม่หยุด การไม่ยอมแพ้ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่เคยล้ม แต่มันแปลว่าคุณไม่เคยหยุด อย่ารอให้ถึงวันหนึ่ง จงเริ่มจากวันนี้ อย่ากลัววันที่ไม่มีแรง เพราะมันคือวันที่คุณจะได้รู้ว่า หัวใจคุณยังสู้อยู่ ชีวิตดีไม่ได้หมายความว่าไม่มีปัญหา แต่มันหมายถึงคุณยังยิ้มได้แม้มีปัญหา ไม่ต้องรอให้ใครมาให้ค่า จงให้ค่ากับตัวเอง ในแบบที่คุณคู่ควร บางครั้งเส้นทางที่ยากที่สุด คือเส้นทางที่นำไปสู่จุดที่สวยงามที่สุด จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะมันคืออนาคตที่คุณกำลังสร้างขึ้นในวันพรุ่งนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้เสมอ การให้คือการรับ จงใช้ชีวิตอย่างมีน้ำใจ คุณจะได้รับความรักและความสุขกลับคืนมา ความรักและความสุขคือรางวัลที่ดีที่สุด ที่คุณจะได้รับในชีวิต และเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ที่คุณสร้างขึ้น ความเงียบในใจอาจเป็นเสียงที่ชัดเจนที่สุด ทุกสิ่งที่คุณเผชิญ ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อขัดขวางคุณ แต่เพื่อขัดเกลา อย่าลืมให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อน เพราะการดูแลตัวเองคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต คุณคือผู้เขียนเรื่องราวของชีวิตคุณ จงเขียนมันให้ดี ด้วยความมุ่งมั่นและความรักในสิ่งที่ทำ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง จงเดินตามเส้นทางของคุณ ด้วยความเชื่อมั่น และไม่ต้องเปรียบเทียบกับผู้อื่น จงเป็นผู้ให้ที่ดี และเปิดใจรับเมื่อมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือ สวัสดีค่ะ